ตั้งไฟมือ
ในมีการเฮ็ดบั้งไฟหมื่น
เพิ่นเฮ็ดเลือนจนว่าได้แสน
เพิ่นเยินจนมาได้แสน
คนตัวแควนตัวแดนมาเบิ่ง
คนบ่แก่ตัวแดดมาเบิ่ง
เนาะ
สีตะเกิงลาบังไฟแสน
เดี๋ยว ไอ้
ไฟแสน
มวยซึ่งบั้งไฟเก่านะ
มันเป็นแผนมีมาแต่ก่อน
มันเป็นแผนที่มาแต่ก่อน
ข่อยบ่ฮ้อนคิดขึ้นเมื่อวาน
คอยบ่คิดถึงเมื่อวาน
มีมานานแต่โดนมาแล้ว
งานมาโดนมาแล้ว
เที่ยวนกแก้วเที่ยวเต่า
ประเพณีของเฮาแต่เก่า
เพิ่นเจ้าเอาแม่นบ้านสามแยก
เพิ่นเอาแม่นบ้านสามแยก
มันเงายังมันสามแยก
บั้งไฟแตกผู้คนล้มตาย
บั้งไฟแตกมีคนล้มตาย
ทั้งเสียหายทรัพย์สินต่างๆ
แล้วลุงหายเสียกินล้มตาย
ทั้งเสียหายทรัพย์สินต่าง
เพิ่นเลยห้างที่มีที่ของ
คนหายจิมมีจิมบอน
เพิ่นเลยห้ามที่มีที่ของ
ทิมทำนองบ้านเมืองพ่อแม่
ถิ่นทำนองบ้านเมืองพ่อแม่
กินน้องบ้านเมืองพ่อแม่
มีสแกบ้านโคกของเฮา
มีแต่
มีแม่บ้านของเฮา
บ้านโคของเฮา
เพิ่นยังเอาทุกปีบ่ขาด
เพิ่นเอาทุกปีบ่ขาด
ฮะ
ใบนิดจ้อยเป็นกาเต้ยมาน
ไปเป็นกาเทยมา
คนประพานเขายานเป็นอี
คนบ่ว่าเขาอยากเห็น
มันว่านยัง เอง
เมืองเพื่อพีปานนางเจ้าไทย
เพิ่งบันเทศปานนางสาวไทย
เอ้ย
ไปบันไดกับพี่แฟนพนัน
ไปบ่ไทยก็มีแฟนบ่นั้น
ไปมองใดก็มีแฟนมองนั้น
ข่อยละยานบ่กล้าไปไกล
คอยระยานบ่กล้าไปไกล
ไปเราพยานไปกาไปไกล
ข่อยอยากอายยานคนเขาซา
คอยอยากอายบ้านคนเขาซา
ไปอยากอายยานคนเขาซา
ยานคนว่าข่อยสีกระเทย
ย่านคนว่าคอยสีกระเทย
ข่อยบ่เคยสีแล้วแค่เทื่อ
คอยบ่เคยสีเราอยากเสีย
คันบ่เจอเราไปตามเราดูนะ
คันบ่เชื่อไปถามเราดู
ดู
เพิ่นเป็นครูฝึกเบาสำนวน
เพิ่นเป็นผู้ฝึกเบาสาวหน่อย
เป็นผู้ฝึกเบาสักหน่อย
โอ้แล้วน้อยสิย่อขาปวดเตียว
โอ้ละน้อยย่อขาบ่เสียว
โอ้โห โห
ปวดเตียวไว้ซาแม่สาวนอน
ปวดเที่ยวไว้ถ้าแม่สาวนอน
แม่สาวนอนสิยามหลอนสีลูก
แม่สาวนอนยามร้อนสีลูก
สีลูกแล้วสีแม่มันนำเอา
สีลูกแล้วสีแม่มันน้ำ
เอามัน สีซ้ำเอาหำแหลกเรา
สีประจำเอาหำแรกเรา
สีบ่เขาขายแหลกกระบอก
สีว่าเขาขายแรกกระบอก
ไทยเมืองพองขายสมบัติเสีย
ได้เมื่อพ้องขายสมบัติเสีย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ บางเสียงโอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้ บางเสียงโอ้
สาวไอ้สาวเห็นเต้าไอ้บ่
สาวสาวเห็นเต้าไอ้พอ
เต้าแต่บ่ของข่อยมันหาย
เต้าแต่พ่อของข่อยมันหาย
ข่อยเสียดายกะนักกะดอ
ไปเสียดายกะรักกะรอ
เป็นล้อป่าบาทก็มี
ดังเป็นนอปากบาดก็มี
บ่ทันเดียบาทโดนมาแล้ว
มอทันดีบาดโดนมาแล้ว
มันสิเปรี้ยวบ่เจอบ่จำ
มันเป็นแป้วละบ่เจอบ่จำ
ไม่อยากไปสมบัติตัว ไม่อยากไปรับ